บ่
เออบ่ เขาจะไม่ให้ซื้อเลย
แต่ไปซื้อไม่บอกว่าซื้อตัวเองนะว่าซื้อให้คนอื่น
อุ้ยถึงขนาดนั้นเลยเลยคุณแม่
แสดงว่าคุณยายไป้ซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้เลย
โอ ใช่
โอ
ต้อง
บอกว่า
้
คนอื่นเขาฝากซื้อไม่ใช่ของยายนะ
แต่ถ้ายายเป็นคนซื้อเองนี่
เขาไม่ขายให้
เขาไม่รับ
เขาไม่รับ
ไม่รับเลย
โอ้โหตายายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนที่ไหนไหนเนาะชื่อเสียงเรียงงามเป็นยังไง
ผมเห็นเดิ นทางมาตลอดเลย
ครับผม
ได้โชคตลอดใช่ไหมครับ
เป็นยังไงยายเดินทางมาจากที่ไหนนี่
สำโรงทาบ
โอ้สำโรงทาบ บ้านเราเอง
นะ
นะครับอยู่โซนที่พักอยู่ มาจากสำโรงทาบเห็นได้ยินข่าวว่าได้เข้าทุกงวดใช่ไหมคุณตา
ครับ
อ๋อ
เขาต้องว่า
ได้ทุกงวด
ว่าไง
ได้ทุกงวดเลย
ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวดทั้งลาวทั้งไทย
ได้ทุกงวด ทั้งไทย
ทั้งไทยทั้งลาว
ทางขามโค้ง
ตามโค้งพี่
ข้าม
บ่
น้องเพื่อนบ้านเอาหมดเลย
เมื่อวาน
อุ้ยอย่างนี้ต้องขอเบอร์ไว้แล้วมั้งนี่ทำไมแม่นจังเดี๋ยวจดเบอร์ไว้หน่อยนะคุณจะมีเบอร์ไหมนี่
<laughs> นะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวขอหลังไมค์นะครับเพื่อเป็นแนวทางแต่ตอนแรกคุณแม่เอาเรียกคุณแม่ดีกว่าคุณแม่กับคุณพ่อนี่ชื่ออะไรครับ
บัวลี
บัวลีกับคุณพ่ออะไร
แม่บุรี
ตามแต่ไม่ยายพอ
อ๋อถามแต่ยายครับแม่บัวลีเนาะเอาแม่บัวลีนี่เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเข้า ทุกงวดนี่ได้แนวทางมาอย่างไงครับคุณแม่
จุดธูป
ก็จุดธูปเอานั่นแหละ
จุดธูปก็เข้าอีก
ครับ
อ้าววันนั้นหวยลาวอ่ะวันศุกร์เนาะ
ครับ
จุดได้ห้า
544มันออก644
อ้าวก็ได้ดีครับ แล้วส่วนรัฐบาลไทยนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับ
ไม่รู้กี่งวดแล้ว
งอ
ถูกจนนับไม่ได้
ประมาณ15งวดแล้ว
ฮะเอาเดี๋ยวนะ
คุณแม่ดิโอ้ย 15 งวด
ตาเอาผ้าเอาแมสออกชิดนิดนึงถูกกี่งวดแล้วนะ
ไม่เป็นไรต้องปิดบังก่อนครับเดี๋ยวเจ้ามือเขาจะรู้
15 งวด 15งวดไม่ถ้าธรรมดานี่
เออ
บ่
บ่ เขาจะไม่ให้ซื้อเลย
แต่ไปซื้อไม่บอกว่าซื้อตัวเองนะว่าซื้อให้คนอื่น
อุ้ยถึงขนาดนั้นเลยเลยคุณแม่
แสดงว่าคุณยายไป้ซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้เลย
โอ ใช่
โอ
ต้อง
บอกว่า
้
คนอื่นเขาฝากซื้อไม่ใช่ของยายนะ
แต่ถ้ายายเป็นคนซื้อเองนี่
เขาไม่ขายให้
เขาไม่รับ
เขาไม่รับ
ไม่รับเลย
เป็นเล็กอัน
หื
เขาจะเป็นเลขอัน
เขาไม่ขาย
โอ้เรามาเจอคนมีบุญแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นบุญนะ
โอ้โห
ถูกมากี่งวดแล้วนะ
เนี่ยยาย
15 งวดแล้ว
โอ้15งวด
ของแท้เนี่ยมาเจอของ นี่แค่
อ่ะสำหรับงวดนี้นี่ต้องขอคุณแม่
เห็นมาอยู่ตลอดเนาะ
ลาวนี่ไม่พลาดเลย
แล้วนะ
ฮะ
แต่ลาวนะลาวงวดเลย
เราได้ทุก ได้ทุกงวด
ลาม มีพลาด
จันทร์ศุกร์
แต่พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
จานพุธศุกร์
แต่ตอน
เดี๋ยววันจันทร์ก็เอาอีกแล้ว
เอ
เดี๋ยวจานเอาอีก้
ยเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณยายอันนี้เดี๋ยวนี่หลังไมค์นะค่อยคุยกันแต่ตอนนี้จะถามรัฐบาลไทยคุณยายก่อน
เดี๋ยวขอ วันนี้มาขอเนาะ
ถามคุณแม่ก่อนดีกว่า
อ้าว
เจอกันบ่อยๆเอาคุณแม่ถ้าไม่บอกเป็นเสียงก็ยกมือยกไม้ก็ได้ ขอสองตัวพอเนาะ
เฮ้ยเอา3เลย
อ่ะคุณแม่ชอบตัวไหน
45เลย54 45
โอ้โหเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวเลย
4554
แล้วก็ซื้อเลขหลายตัวซ้ำเนาะ
แล้ว3ตัวล่ะคุณแม่
ยังไม่นั่นเลยมาถามแล้ว
เอาเลยคุณยายเอาเลย
แต่นี้แนะไปก่อน เอาเลยคุณแม่
654
654เฮ้พี่น้อง
2ตัว4554ก็ตัดมาจาก654
ค่ะ
สวยงามมากคุณแม่อยู่ที่สำโรงทาบพูดแค่นี้ไม่รู้ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าโอ้แต่ไม่เป็นไรคุณแม่จะรวยเพราะ FC ที่ดูที่นี่แหละถ้าคุณแม่บอกถูกนะ จัดไปเดี๋ยวผมพาไปหาถึงบ้านเลย <laughs> จะได้มี FC แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
นั่งฟอร์จูเนอร์มาก็ถือว่ารวยแล้วคุณยาย
ธรรมดาที่ไหน
ใครจะบอกว่าเดี๋ยวเห็นคุณยายบอกว่าไหนบอกถูกทุกงวดไม่เห็นรวยเลย คุณยายนั่งฟอร์จูเนอร์มานะครับ
ไม่ต้องห่วงแกมีบริการด้วยนะดูหมวก ดูหมวกบริการเรียบร้อย
ธรรมดานะครับคุณยายนี่แต่ซุ่มเงียบนะเนี่ย
แม่น
ไม่เคยบอกใครเลย
ซุ่มเงียบ
คุณยายอะไรนะ
บัวลีชัยโย
โอ้บัวลีคุณแม่บัวลีเรียกคุณแม่ดีกว่าเนาะ
5งวด
คุณแม่
อายุจักปีแล้วเนาะเนาะคุณแม่จักปีแล้วค่ะ
เป็นผู้หญิง
โอ้แม่70แล้วโอ้70ก็งามเด้อ
แม่บัวลี
3 72
แม่บัวลีนะเดี๋ยวนะ
72
ได้ข่าวว่าตอนนี้คุณแม่ไปซื้อที่ไหนเขาไม่ขายให้ใช่ไหม
ไม่รับเลยเจ้ามือถ้าออกจากแม่
ยายไม่บอกว่าซื้อตัวเองหลานให้มาซื้อให้
ครับ
ถ้าบอกว่า
ตัวเอง
ถ้าบอกว่าซื้อเองนี่เขาจะไม่ขาย
อ้าวเชื่อไหม66วันนั้นอ่ะพอหัวใหญ่ออกแล้วเราจะไปซื้อ66นะกับ83ไม่รับแล้วเขาบอกไม่รับให้ตาไปซื้อที่อื่นให้ตาไปซื้อบ้านทำให้หน่อยตาก็ไม่ไป พอ สองทุ่มครึ่งออกไปแล้ว66กับ3883
แน่นอนที่สุด
โกรธให้ตาไม่ต้องกินข้าว
โอ้โกรธจะไม่กินข้าวเลย
ซื้อให้ไม่ได้เนาะ
ให้ไปแกไม่ไปถามแกดูสิแกไม่ไปให้เลย
สำหรับงวดนี้เอาคุณแม่บอกให้พี่คนนั้นหน่อยครับแกจะเขียนให้
แม่
ย้ำตัวเลข
รัฐบาลไทย3ตัว2ตัวเมื่อกี้นี่ครับ
654นั่นแหละ
654เขียนหน่อย
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะ
คุณแม่เป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะแม่น
ของแท้ของแท้
แม่บุรีซื้อไปแล้ว
เข้ายายไม่รู้นะ
เป็น
แนวทางจ้ะ
ทาง
2ตัว45เลยนะแม่
แน่นอนนะครับคุณแม่ก็ชอบแค่นี้จริง
ๆหลายตัวเนาะ
แล้ววันนี้คุณแม่เดินทางมาอะไรครับวันนี้
มานู่นรถ
ฟอร์จูเนอร์อยู่นู่น
อยู่ด้านหลังนู่น
จอดอยู่ด้านหลัง
ทำไมไปแอบไว้ไกลจัง
เดี๋ยวคนจะเห็น
เดี๋ยวคนจะรู้ ยายแกล้งจนนี่
ถูก15งวดติดเนาะ
เขาว่ายายมาคืองวดที่แล้วเรามาแล้วก็มาผ่อนทีเดียว
นี่ยังจำได้
เอารถไปจอดซ่อนเลยตัว
ก็เรามาล่ำอยู่
ไม่ใช่แอบลำนะลำกับปู่ก็ลำปู่นะเวลายายนั่ง
กับปู่เลยเราลำ
ครับ
ปู่ว่าอ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่ต้องนั่ง ก็ต้องลุกขึ้นลำกับปู่เลย
ปู่ไหนครับเนี่ย
ปู่อุดมอ่ะ
เดี๋ยววันนี้รอเด้อ
วันนี้ก็รอปู่อุดมด้วย
ปู่อุดมจะมาเนาะ
เนี่ย
ปู่ดมให้62เนาะแม่เนาะครับ
เดี๋ยวว่าอยากได้ผ้าเนาะ
ครับ
ผ้าขม่ามัดหัวก็เอามาให้หมดนั่นแหละ
อ๋อวันนี้
วันนี้เตรียมมาแล้ว
ด้วย
เอามาให้ทั้งสามนั่นแหละ
เตรียมมาให้ครับ
ตาจันตาเซพ่ออุดมปู่อุดมเตรียมมาให้เลย
ครับ
เขียนตัวบรรจงเลยนะครับตอนนี้
เขียนสวยๆ
ใหญ่ๆให้ดูเลยเขียน
สวยๆเลย
อาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่กำลังเขียนตัวเลขอยู่ เป็นคุณครูนะครับ
อาจารย์บุญธรรม
อาจารย์บุญธรรมเขียนให้อยู่นะครับ
โจวาสอนสาร
เขียนสวยมากเลย
คณิตศาสตร์
เดี๋ยวรอสัก
เกี่ยวกับเลขเบอร์
ตัวเลขนะครับ
เขียนตัวเลขสวยดีเนาะ
ครับ
เป็นครูเก่าครับครูเกษียณ
เลขสวยๆมันก็ต้องงามอย่างนี้แหละคุณแม่เอ้า
ถือหน่อยครับ
นี่
นี่
ถ้าออกจากท่านออกจากยายบัวลีนี่เจ้ามือไม่รับเลยนี่
แม่
654
นะครับ
54 45นะครับ
คุณแม่พูดน้อยนะครับ
โอ้มา
เป็นแม่นมากนะงวดนี้จะเป็นงวดที่เท่าไหร่นะแม่
80 ปีเลยนะ
16แล้ว
งวดที่16นะครับ
ที่16นะครับของแม่บัวลี
เป็นคำนวณบอกคุณแม่ เป็นคำนวณใช่ไหมผมก็คุณแม่
งวดนี้ก็เป็นงวดที่16แล้วนะ
อ๋อโอเค
ถูกมาแล้ว15งวด ถ้าถูกงวดนี้เป็นงวดที่16
16
เอาพี่น้องลองเอาไปตามดู
ครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับ คุณแม่